คลิปนี้เป็นคลิปที่สองนะครับครูอุยจะเอาต่อจากคลิปแรกที่ครูอุยส่งให้นักเรียนนะครับ ข้อที่ห้าไม่สูบบุหรี่ไม่ดื่มสุราไม่เสพสารเสพติดบุหรี่สุราและสารเสพติดเป็นสิ่งที่ไม่ดีก่อผลเสียนะครับนักเรียนทั้งต่อสุขภาพกายและสุขภาพจิตดังนั้นนักเรียนอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับ การป้องกันตัวเองจากบุหรี่สุราและสารเสพติด หนึ่ง ไม่สูบบุหรี่ไม่ดื่มสุราไม่เสพสารเสพติด และพูดปฏิเสธเมื่อมีผู้ชักชวน สอง ศึกษาเกี่ยวกับโทษของบุหรี่สุราและสารเสพติด สาม ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์เช่น เราไปทำกิจกรรมต่างๆนะครับวาดภาพอ่านหนังสือเล่นกีฬา เล่นดนตรีเป็นต้นนะครับนักเรียน ข้อต่อไปข้อที่หกสร้างสัมพันธ์ในครอบครัวให้มีความสุข การสร้างสัมพันธ์ในครอบครัวให้มีความสุขนะครับ เป็นสิ่งจำเป็นเพราะความสุขนะครับเป็นความต้องการทางจิตใจของทุกคนนะครับ การสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวให้มีความสุข หนึ่ง ปฏิบัติตามหน้าที่ของตนเองนักเรียนอยู่ในวัยเรียนใช่ไหม ก็ต้องตั้งใจเรียนนะครับนักเรียน อ่านหนังสือ ทำการบ้าน รดน้ำต้นไม้ พับผ้านะครับเห็นไหมครับนักเรียน สอง เคารพเชื่อฟังพ่อแม่หรือผู้ปกครองญาติผู้ใหญ่ นะครับนักเรียนเพราะฉะนั้นเวลาผู้ใหญ่พูดอะไรเราต้องฟังนะ สาม ทำกิจกรรมร่วมกับครอบครัวเป็นประจำเช่น เราพาครอบครัวไปทำบุญตักบาตรใช่ไหมครับทำงานบ้าน เป็นต้นนะครับนักเรียน ข้อต่อไปข้อที่เจ็ดการป้องกันอุบัติภัยด้วยการไม่ประมาท อุบัติเหตุเป็นเหตุที่เกิดขึ้นโดยไม่ได้ตั้งใจ สาเหตุส่วนใหญ่จะเกิดจากความประมาทนั่นเองนะครับนักเรียน บางทีทำให้บาดเจ็บ เสียชีวิตนะครับหรือเสียทรัพย์สินได้เลยนะ เพราะฉะนั้นนะครับ เราควรป้องกันอุบัติเหตุเช่น ใช้ของใช้ของเล่นอย่างระมัดระวัง ข้ามถนนตรงทางม้าลาย ถอดปลั๊กไฟฟ้าหลังใช้เครื่องไฟฟ้าเสร็จเรียบร้อยเป็นต้นนะครับ แต่ครูอุ้ยแนะนำนะครับเรื่องของไฟฟ้าอะไรพวกนี้นะครับครูอุ้ยไม่อยากให้นักเรียนไปยุ่งเกี่ยวเลยนะครับเพราะมันอันตรายมากๆข้อที่แปดการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอและตรวจสุขภาพประจำปี การออกกำลังกายเป็นประจำทำให้เรามีสุขภาพที่ดี และไม่เจ็บป่วยได้ง่าย แต่ถ้าเราไม่ชอบออกกำลังกาย ก็จะทำให้สุขภาพไม่แข็งแรงนะครับนักเรียน ฉะนั้นเราต้องหมั่นออกกำลังกายนะครับ ข้อที่เก้า ทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสอยู่เสมอ สุขภาพจิตเป็นสิ่งสำคัญที่เราควรดูแล เพราะการมีสุขภาพจิตที่ดีจะช่วยส่งเสริมให้มีสุขภาพกายที่แข็งแรงนะครับนักเรียน อ่านะครับ เรามาดูขั้นตอนง่ายๆกันเลย หนึ่ง คิดแต่ในสิ่งที่ดี สอง ทำกิจกรรมที่ตนเองชอบ เพื่อสร้างเสริมความร่าเริงแจ่มใส สาม ทำกิจกรรมที่ทำให้รู้สึกเพลิดเพลิน เช่น อ่านหนังสือ ฟังเพลง หรือว่าไปเตะฟุตบอลก็ได้ฮะ ส่วนข้อที่สิบนะครับ มีจิตสำนึกต่อส่วนรวม ร่วมทำสิ่งที่มีประโยชน์ต่อสังคม นะครับ อันนี้นะครับครูอุยอยากให้นักเรียนนะครับได้ลงมือทำจริงๆนะครับ เขาบอกว่าทุกคนต้องอยู่ร่วมกันในสังคมและอาศัยสิ่งแวดล้อมในการดำรงชีวิต เราจึงควรมีจิตสำนึกต่อส่วนรวมด้วยการทำสิ่งต่างๆที่มีประโยชน์ อาเช่นอะไรนักเรียน เช่น ลดหรือหลีกเลี่ยงการใช้สิ่งของที่ก่อให้เกิดมลพิษ ทิ้งขยะในถังขยะและกำจัดขยะในบ้านทุกวัน ข้อที่สามนะครับ ใช้ส้วมเสร็จแล้วต้องราดน้ำให้สะอาดทุกครั้งเลยอันนะครับนักเรียนเห็นไหมครับ สุขบัญญัติสิบประการที่ครูอุยนะครับ ได้นำเสนอไปเรียบร้อยแล้ว นักเรียนชั้นป หนึ่ง สาสามารถนะครับเปิดย้อนวิดีโอเข้าไปดูได้นะครับ ในช่อง YouTube ที่ครูอุยได้ส่งลิงก์เข้าไปในไลน์กลุ่มนักเรียนเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนะครับครูอุยนะครับอยากเห็นนักเรียน อัดคลิปวิดีโอนะครับ เรื่องของสุขบัญญัติสิบประการ แต่ครูอุยนะครับจะให้นักเรียนนะครับ อัดคลิปวิดีโอขั้นตอนการล้างมืออย่างถูกวิธีนะครับ เดี๋ยวครูอุยจะเอารูปนะครับตัวอย่างขั้นตอนการล้างมือที่ถูกวิธีให้นักเรียนนะครับ แล้วนักเรียน ไปอัดคลิปวิดีโอนะครับ ให้ผู้ปกครองช่วยอัดให้นะครับ แล้วนักเรียนส่งคลิปวิดีโอมาในกลุ่มไลน์ของนักเรียนชั้นป หนึ่ง วิชาสุขศึกษาของครูอุยนะครับ แล้วอย่าลืมนะครับกดติดตามครูอุยด้วยนะครับ เดี๋ยวครูอุยจะมาให้ความรู้ในเรื่องต่อไปนะครับนักเรียน วันนี้นะครับครูอุยขอสวัสดีครับ